ครับ เสียบเบ็ดบ่ทันแล้วย่างมาหลดนะครับ ว่าสิย้ายหาหม่องเสียบอีกนะครับ หงายท้องปางงางแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ใส่เบ็ดแล้วก็ย่างหลบมาครับ ถืกแล้วครับ นี่รุ่นนี้ผมสิเอานะครับ ตัวงามนะครับกบ ครับพี่น้อง หลังข้างหน้าเอาแล้วครับ อู้ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวงามนะครับ เหยื่อจิ้งหรีดหลังนี้นะครับ คุณนะ ของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คุณนะ โอ้ย เบิ่งครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ สวัสดีครับ hayoohakinthinrasi ครับ มื้อนี้ก็พามาปักเบ็ดกบนะครับ เป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ อยากมาลองเหยื่อจิ้งหรีดบ้างนะครับ เพราะว่าแมงกบก็น่าสิกินดีนะครับ กับบรรยากาศนะครับ สิ 6 โมงแลงแล้วครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมานะครับ 35 หลังนะครับ 35 คัน ครับผม นี่ครับ เบ็ดก็อยู่นี่นะครับ ใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ นี่ครับ สิปักตามบวกตามหนองหน่อยๆ จังซี่นะครับ เป็นคลองนะครับ ครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับ เสียบเบ็ดกบนำกันครับ เสียบให้คันเบ็ดลงน้ำนะครับ กันมดนะครับ นี่ครับ ผมสิเสียบลักษณะนี้นะครับ เกาะใต้ปีกคือเก่านะครับ ฮอยตีนกบหลายอยู่ครับ เสียบให้ลอยๆ นะครับ ครับผม เดี๋ยวเสียบเบ็ดก่อนครับ จั่งมาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวสิไล่เสียบไปเรื่อยๆ นะครับ หาตามคลองสินะครับ ครับ เสียบเบ็ดบ่ทันแล้วย่างมาหลดนะครับ ว่าสิย้ายหาหม่องเสียบอีกนะครับ หงายท้องปางงางแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย เหยื่อจิ้งหรีดกินไวนะครับ กบมีแต่รุ่นนี้ครับ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับ ตัวน้อยโพด โอ้ย เบิ่งครับ ครับ กบปีนี้หลายแฮง กินไวพร้อมครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ครับ เดี๋ยวปล่อยแล้วก็เสียบเหยื่อใหม่ครับ ครับ ใส่เบ็ดแล้วก็ย่างหลบมาครับ ถืกแล้วครับ นี่รุ่นนี้ผมสิเอานะครับ โตงามนะครับ กบกำลังป่นแซ่บกระดูกพลอยนะครับ โอ้ เหยื่อจิ้งหรีดกินไวครับพี่น้องเอ้ย โตงามเลยครับ เอา โอ้ จิ้งหรีดทำงานฮอดกบนะครับ ตัวใหญ่ๆ น่าสิออกมืดๆ พุ้นละครับ ว่าผมเห็นตัวใหญ่หลายอยู่นะครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ นี่ครับ มีแต่ฮอยกบมาเล่นเลยครับ โอ้ ครับ เพิ่นก็ใส่เบ็ดกบ ใส่เหยื่อปลาเข็งนะครับ เบ็ดหลักบ่
เบ็ดหลัก
ตัวงามตัวใหญ่เลยครับ
แต่ว่าหมากยังอยากน้อยอยู่
ผมว่าเบ็ดนี่ นี่ผมใส่ไว้นี่ นี่ผมส่องไฟไว้นี่
ไอ้ยายมันนกกระปูดเด้นี่
ผมก็วางสั่นละ เดี๋ยวผมย่างรอหาเบิ่ง เบ็ดเสียนะครับ เดี๋ยวยามมึงจักรอบครับ นี่ก็ถืกนะครับ โอ้ย พุ่นนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ กินจิ้งหรีดใหม่ๆ นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเก็บนะครับ พอได้ป่นนะครับ เทื่อแรกว่าสิปล่อยนะครับ เอารุ่นนี้ก็พอได้อยู่พอได้กินนะครับ ครับ มาย่างเช็คเหยื่อนะครับ กบ โอ้ เหยื่อหล่อนหมดเลยครับ ครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นฮอยตีนกบ มีแต่ฮอยตีนกบนะครับ เหยื่อหล่อนนะครับ เพื่อกบใหญ่ขึ้นกินเดิกๆ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกนะครับ เบ็ดกบ ครับ ลุ้นนำกันนะครับ โอ้ คุณนะครับ โอ้ ถืกเบ็ดนะครับตัวนี้ โอ้ มุดไปแล้วครับ ครับ เหยื่อหล่อนครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อใหม่ครับ นี่ครับ ผมจะให้ไต่ยังสีเลยนะครับ ให้คาบกินง่ายๆนะครับ ครับ ลุ้นกันต่อครับ น้ำบกแห้งนะครับ อุ้ย หลังนี้เหยื่อก็หล่อนนะครับ มีฮอยกบนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นต้องใส่แงบแล้วครับ หล่อนอีกแล้วครับ เอาแงบมาใส่หน้าที่ถือดีนะครับ ลุ้นกันต่อครับ นี่ปลาซิวก็ยังหลายครับ สอนปลาซิวใส่แงบเลยนะครับ <laughs> หล่อนอีกแล้วครับ เป็นกบน้อยนะครับ เล่นก่อน ครับพี่น้อง หลังข้างหน้าเอาแล้วครับ อู้ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวงามนะครับ อู้ เหยื่อจิ้งหรีดทำงานมั้งครับ โอ้ย ตัวงามเลยครับ นี่ครับ กระดูกกำลังพลอยๆเลยพี่น้องเอ้ย เหยื่อจิ้งหรีดทำงานนี่ เบ็ดนี่ผมเสียนะครับ น่าจะเป็นนกกินนะครับ ว่าได้ผัดได้ป่นนะครับ ครับ ลุ้นเขาอีกหมายนะครับ กบนี่เมนูผมว่า <laughs> หมกใส่ปีกล้วยนะครับ แซ่บเลยล่ะครับ เดี๋ยวขับรถเขาอีกหมายนะครับ ครับ ลุ้นกันครับ เขามาอีกหมายแล้วครับ กินนะครับ แต่กินบ่อยู่ครับ นี่ครับ เป็นลานเก่าที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ผมบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ฝนตกน้ำท่วมนะครับ เบ็ดเบอร์น้อยโพดบ่พี่น้องก็กินบ่ค่อยอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็กินสะบัดเทิงๆนะครับ เข้าลุ้นกันอีกจุดครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิได้ยามอีกรอบสองนะครับ โอ้ย คุณนะครับ กบ เนี่ยก็ดิ้นดีนะครับ หลังพุ่นบ่แม่นถืกบ่ครับ อู้ย ไปแล้วครับ บ่ถืก นึกว่าจะถืกนะครับ จะได้เปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่อยู่ครับ จะใส่อีกคันหนึ่งนะครับ บ่ถืกนะครับ เดี๋ยวยางเสียบเหยื่อใหม่ครับ ครับ เข้ามาอีกจุดนะครับ ลุ้นกันนะครับ อู้ หลังนี่เรียบร้อยนะครับ หลังนั้นน่าสิหลุดนะครับ นี่ครับ กบตัวงามนะครับ โอ้ย เบ็ดเบอร์ดวงน้อยโพดครับ นี่ อันนี้หลุดอีหลีครับ บางหันผมเห็นเต้นพงยงพงยงอยู่ครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้กันครับ กำลังกระดูกพลอยๆ เลยครับ โอ้ย แต่ใส่แงบนี่เข้าดีคักเลยครับพี่น้อง ครับ มาอีกแต้มนะครับ จิ้งหรีดก็กินดีคือกันนะครับ แต่ว่าไส้เดือนผมเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเสียบนำนะครับ ครับ ลมอวยเกี่ยวเขานี่กบสิโตงามพอดีนะครับ กบใหญ่ก็สิเดิกๆ พุ้นนะครับ จังสิออก โอ้ย หมดแล้วนะครับ ครับ เหยื่อยังคือเก่าครับ ครับ เบื้องหลังสุดท้ายก็เหยื่อหล่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวทาลุ้นกันนะครับ ปุ้นนะ เต้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทาลุ้นกันรอบสองครับ เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวกันครับ ก็ถือว่าหาอยู่หากินบ้านเฮาครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ ครับ กินข้าวแล้วว่าสิยามเบ็ดรอบสองนะครับ ฝนตกนะครับ ครับผม ทาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเบ็ดกู้เบ็ดกบแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็เลยบ่ได้มายามนะครับ ลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มบ่ครับ ครับ เต้นอยู่นั่นนะครับ กบหล่อนหมดนะครับ เหยื่อหลังนี่ถืกนะครับ โอ้ กำลังป่นแซ่บครับ 2 นิ้วกว่านะครับ กระดูกกำลังพลอยๆ ครับ แต้มแรกของเช้านี้นะครับ ลุ้นกันต่อครับ ปีนี้นี่ผมว่าใส่เบ็ดกบใส่แงบม่วนนะครับ กบกำลังโตงามนะครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ถืกนะครับ เหยื่อจิ้งหรีดทำงานนะครับ แต้มที่สองของเช้านี้ครับ ลุ้นกันต่อนะครับ ว้า เหยื่อหล่อนหมดนะครับ ครับ หลังข้างหน้าถืกนะครับ สิได้เปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่นะครับ ใส่กบ นี่ครับ ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ถือว่ากินดีนะครับ หล่อนทุกหลังนะครับ พอได้ป่นพอได้ผัดนะครับ แต่ว่าผมว่าหมกใส่ปีกล้วยก็แซ่บนะครับ เปลี่ยนเมนูใหม่แน่เนาะครับ ครับ เหยื่อหล่อนหมดเลยครับ นี่เป็นบวกปลาข่อนนะครับ ใส่รอบสิ่งแห้งที่ถืกคักนะครับ ครับ เข้าอีกจุดนะครับ ขับรถมาไกลแน่นะครับ หาใส่ตามบวก อู้ พี่น้องเอ้ย ทำงานแล้วครับ เหยื่อจิ้งหรีดหลังนี้นะครับ คุณนะ ของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คุณนะ โอ้ย มึงครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่แฮงครับ ครับพอได้กินอยู่ครับ โอ้ย ครับ แต้มใหญ่ของเสานี่นะครับ โอ้ย พอได้ป่นได้ผัดนะครับ ลุ้นกันต่อครับ ครับแนมไปก็ยังมิดนะครับ นี่ครับจิ้งหรีด ยังบ่ตายนะครับ นี่ครับ เอาเรื่องคือกันนะครับ เบ็ดกบเนี่ยจิ้งหรีดนี่ ครับพี่น้อง มาหอดอีกจุดนะครับ คุณครับมีอาการได้ไก่เป็นครับ โอ้หมานครับเสานี้ โอ้ยคุณนะครับ นี่หลายแห่งครับกบ โอ้โอ้หมื่นครับ นี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดทำงานนะครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับ โอ้ยตัวงามเลยพี่น้อง ครับผม โอ้มานี่ดี <laughs> เบ็ดกบปีแรกนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนเบ็ดใหม่นะครับ <coughs> ว่า สี อีก30นี่สิเอาไว้ใส่เบ็ดกบนะครับ เบ็ดลักนี่ตรงช่วงไอ้ ใกล้สิเกี่ยวเขานะครับ หรือเกี่ยวเขาแล้วครับ ใส่เบ็ดลัก ใส่เบ็ดขั้นไปก่อนนะครับช่วงนี้ ครับถือว่าหมานนะครับลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้แดดกำลังออกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับ หลังนี้ว่าหันกบเต้นออกนะครับ โอ้ย เบ็ดดวงน้อยโพดกินบ่ค่อยอยู่นะครับ เต้นออก3-4ตัวนะครับรุ่น2 นิ้ว3 นิ้วนะครับ ลุยกันต่อครับ ตัวกบตัวงามๆอยู่นะครับ คุณหลังคุณก็ถือนะครับ เห็นโดดอยู่ไกลอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังคุณครับ ครับเนี่ยจิ้งหรีดทำงานนะครับ ตัวงามๆเลยครับ โอ้ยจิ้งหรีดทำงาน โอ้ย เกือบหลุดคือกันครับ มีแต่ฮอยตีนกบเต็มเลยครับพี่น้อง ฮอยเต้นออกมาจากพุ่นก็มีนะครับ แต่ว่าเหยื่อสามหลังอยู่นี่หล่อนหมดเลยครับ หมานนะครับ ครับ จุดสุดท้ายนะครับ พุ้นนะ กบโดดอย่างหลายครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ หลังนี้ ครับผม โอ้ ครับ ทำงานแล้วครับ โอ้ เหยื่อจิ้งหรีดหมานอีหลีครับ เอาไปลองใส่ดูครับ กบกินไวเลยครับ ครับ หล่อนหมดเลยนะครับ เบ็ดดวงน้อยโพดครับ กบกินแล้วก็หลุดนะครับ ครับ บวกนี้ใส่ไว้หลังหนึ่งนะครับ บวกนี้มีปลาข่อนนำนะครับ เบิ่งครับ ตัวนี้น้อยอีหลีครับ เดี๋ยวสิปล่อยนะครับ ครับผม เดี๋ยวปล่อยครับ ส่ำเขียดอีโม่นะครับ ครับ ก็กู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับ เบ็ดเสียไปหลังหนึ่งนะครับ ช่วงหัวค่ำผมว่าน่าจะเป็นนกนะครับ กินแล้วก็ถอนเบ็ดไปนะครับ กับเหยื่อจิ้งหรีดก็ ถือว่าหมานเลยครับ แต่ว่าตะขอเบ็ดน้อยโพดนะครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ เปิดฤดูกาลก็ถือว่าหมานแล้วครับ ได้กบหลายโตนะครับ น่าจะ 10 กว่าอยู่นะครับ ครับผม ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ไทยดีก็ฝากกดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน จึงบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากกันแน่นะครับ หาอยู่หากินถิ่นราษี สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวจังมาแก้มือนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนตะขอเบ็ดให้ดวงใหญ่กว่านี้ครับ ใส่เบ็ดกบ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผลงานนะครับ นี่แต่ตัวงามๆครับ นี่ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งครับ นอนก็รุ่นกระดูกอ่อนนะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ ถือว่าหมานครับ